เย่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  ส่งเสียงได้นะ ทุกคน ติ้งแตนแตนแตน น่ากินไหม น่ากินกดหนึ่งไม่น่ากินกดหนึ่งเฮ้ย มันก็แปลว่าน่ากินหมดแล้ว คือมันไกลมากตอนนี้ก็เลยแบบว่า มองไม่เห็น มองไม่เห็นเมนเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ คิดถึงเหรอ คิดถึง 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 เออ คิดถึงเหมือนกันค่ะ เสียงมันดังปะ ปิดได้เหรอ
มันจะไม่เหม็นใช่ไหมถ้าเปิดไป
ปิดอะไร
ดันเข้าไป มันก็จะไม่เป็นไร
หน้ามืดเลย
ไปอยู่ในห้องนอนไป
เดี๋ยวมา ติ๊ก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  ทุกคนทุกคนคิดถึงเหมือนกัน ไม่เอาอ่ะ อยากอยู่ข้างนอก
ก็ตรงโซฟานั่งตรงโซฟาเปิดไฟเหลืองไป
เดี๋ยวเราจะรอไลฟ์กิน Instant Noodle นี่ไงไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้สิ
ได้แหละ อยู่กับเพื่อนครับ เพราะว่าเสียงไม่ดัง แต่ไม่ค่อยได้ยินเสียงหนูเลย ทำไงดี
แกก็ต้องพูดเสียงดังขึ้นไง
ก็ต้องพูดเสียง
จะไปยาก
เพื่อนบอกว่าก็ต้องพูดเสียงดังขึ้นไง คิดชื่อเมนูเอาไว้หรือยัง คือตอน เราอ่ะกำลังจะ ดูหนังเรื่อง อะไรนะ A Clockwork Orange เพราะฉะนั้นเราจะตั้งชื่อหนังว่า
ต้องชื่อเมนู
จอม Instant Noodle คือฉันนึกถึงหนังเรื่องจอมจักรวาล 2001 A Space Odyssey
อ๋อ
วันนี้ไลฟ์กี่นาที เดี๋ยวก็ไปแล้ว ไม่ไม่ไม่เราจะให้ทุกคนดูกระบวนการทำ Instant Noodle ของเรา
ฉันต้องหา ของ
ใช่ค่ะของ Kubrick อ้าวเสียงมันแบบ ไว้ที่เดิมก็ได้
ASMR
ASMR แต่ว่ามัน ออกมาเหอะ ถือดีๆลูกระวังคว่ำ ค่ะท่านครับ
แข่งกันจะเรียน
เห็ด เห็ด ติดแบน
ติดแป้ง
เรามีอะไรบ้างเนี่ย
ไอติม
ไอติม
ไม่ลืมซื้อ
ซื้ออะไรมา
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เอา
ก็ลงไปข้างล่างซื้อข้างล่าง ซื้อทำไมน้ำแข็ง เป๊ปซี่
กับน้ำเปล่าไง
อุ้ย พูดชื่อแบรนด์
ไม่ใช่ spoil นะนี่หลุดเอง
หลุดเองทุกคนได้ยินเสียงไหมถ้าได้ยินเสียงสิตาพูดก็กด1แต่ถ้าได้ยินแต่เสียง
อื
อันนี้ก็กด2ครับเชฟ
ม
ทุกคนดูนี่สิ ให้ทายว่ามันคือ ไก่
ให้ทาน ไม่บอก
ไม่ได้ยินหรอ
สงสารอ่ะ เดี๋ยวบอก location ให้ ขอของที่นี่
มาฟังที่นี่สิ
น้ำค่ะ
ไก่หวาน <laughs> ไม่ใช่ไก่หวาน ข้างหลัง ขวดอะไรคะไหนอะ
กดอะไรกดอะไร
ขวดน้ำ ผมจะขังให้เอาไปไว้ที่ไหนดี
เออโซฟา
จริงๆเรามีขนมปังด้วยนี่
ใช่
เราไปอุ่นขนมปังปะ
มาอุ่นให้จะกินปะล่ะ
เดี๋ยวเราอุ่นเองก็ได้นี่จะโชว์
โอเค
skill การอุ่นขนมปังนะคะ ไว้นี่ก่อนนะ
เปาะแปะเปาะแปะ
อุ่นหมดเลยเหรอ
อุ่นหมดเลย
นี่คือขนมปังของเรา
ใช่
เดี๋ยว
เตรียมทิ้งแล้ว
จานอยู่ไหน
ตอนอยู่นี่
เข้าเวฟได้ใช่ไหม
ได้
เราจะมาอุ่นขนมปังน้อยกันนะคะ
Instant noodles
skill การแกะถุงของเรานะคะคือเดี๋ยวมาไล่อ่านเดี๋ยวมาไล่อ่านเม้นเพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลยอะแต่ว่าอยากอ่านนะ
ติดลบ
นี่ขนมปัง ตั้งชื่อแล้วนะ มองไม่เห็นเลย ทำไมอันนี้มันมีผักติดมาด้วย ปิ้งขนมปัง
อยากกินแล้ว
อันนี้คือมันเสียบปลั๊กไว้อยู่ปะ
นะไม่ได้เสียบเลย ต้องเสียบก่อน ได้
อันนี้นะ
อ่ะฮะ จึงเสียบได้ไหม
มองไม่เห็นเลย
อ่ะเสียบไม่ได้แล้วติดกัน
เห็นแล้ว รอนะคะนั่งคุยกันดีกว่า ต้องรอนะคะเพราะว่า มีน มีนมาเหรอ เฮ้ยมีนมา ตอนนี้กำลังทำ จาจังมยอน สิตาอยู่กับเพื่อนครับเพื่อนสมัยอยู่ แถวลาดพร้าว <laughs> ลาดพร้าว Princess ไม่ใช่ลาดพร้าวลาดพร้าว Princess ผมยาวแล้วใช่ ใช่แล้ว อยากกินมากินมากรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกที่อยู่ <laughs> เปิดที่ดูหนังใช่ค่ะเดี๋ยวกำลังจะดู เรื่องนั้นแหละ อะไรปิดฟังไงเนี่ยงง อยากจับมือแล้วเหมือนกันค่ะ กินไกลโน่ เดี๋ยวก็จะไปแล้วเนี่ย <laughs> อย่างรวดเร็วเปิดน้ำมัดไม่เปิด ต้องออกไปข้างนอกจริงเหรอซอแซ่ ฝนตกไหมครับเชฟ ไม่ตกค่ะไม่ตก มานานไหมคะ ไม่นาน มารับจีถ้าฉันไปเชียงใหม่คือฉันก็ไม่ได้กลับแล้วไง เดี๋ยวเราจะ ฝนไปปุ๊บติดต่อไลฟ์ปั๊บ What is the title Instant noodle? Are you cooking one? We are cooking too ใช่ไหม Have to order for us. Yeah.
ไลฟ์นั้นเปล่ามาย้อนหลังก็ได้ ไลฟ์ตลอดไปไม่ได้เหรอเชฟ อะไร
เปล่าเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วเหรอเย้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  กลัวฟ้าผ่า ให้น้องฮีน่ารักไปดูไฮคิวเพราะพี่เลย เยี่ยม มาให้หายคิดถึงใช่เปล่าใช่แล้วสิเดี๋ยวเรากำลังจะรอผลลัพธ์ของ Instant Noodle <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาอวดแล้วเราก็จะไปกินแล้ว ไลฟ์กี่โมงครับ ตอนนี้เป็นเวลา 18:34 น.ขอ2 นิ้วหน่อยได้ไหม เย่ หิวครับเชฟมาบ่อยๆนะครับเชฟครับเชฟ ครับเชฟใช่ จริงๆติดตามไม่ใช่เชฟ <laughs> เป็นนักชิมอาหารแล้วก็เพื่อนเป็นเชฟนะคะ สิตาไลฟ์อยู่ไหน อยู่ใน I am application ชิบะ อะไรเนี่ย เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูหนังเสร็จจะมารีวิวแล้วกัน ใช่ แต่ผมยาวไวมาก ใช่ไหมตอนที่เราเพิ่งเจอกันผมสีตายังแบบเท่านี้อยู่เลย วันนี้นอนไปกี่ชั่วโมงแล้วเมื่อคืนสีตานอน ไม่ดึกแต่ว่า ติดมังงะมากดูไททันแล้วก็ ตื่น10 โมงใช่
มาทำไหม
ทำอะไร
ขนมปังหรือว่าเขาจะให้เราทำ
ทำขนมปัง ทำให้หน่อยเด
อยู่ในนี้แล้วใช่ปะ
<laughs> ใช่อยู่ในนั้นแล้ว
โอเค
ชอบที่ตัวเองผมยาวไหม ก็ได้หมดไม่ค่อยไม่ได้ผมยาวมานานมากแล้วก็เลยโอเคแต่ว่าก็ยังอยากตัดนะแบบว่าซอยหน่อยก็ได้ เพราะอันนี้คือแบบตรงมาก เป็นผู้ชิมอย่างเดียวค่ะไม่ทำ เพื่อนเสียงน่ารัก เขาบอกเพื่อนเสียงน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หัวหน้า spoil ในนี้มีคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะที่นี่จะแบบว่า เขต spoil ขึ้น spoil อยากทำสีผมไหมครับ อยากครับ แต่ยังไม่รู้จะทำสีอะไรดี นักชิมตัวจริงของโลกจริง เป็นนักชิมตัวจริงนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร มันฝรั่งทอดกรอบเยอะแยะบุย โอ้ยเขาก็ฟ้าผ่ากันเหรอ <laughs> งั้นเราควรจะไปบ้างเพราะเราก็มันครึ้มๆหรือว่ามันมืดเพราะว่ามันแบบว่า มันเย็นแล้วอ่ะ เฮ้ยเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูดีกว่า แตนแตนแตนอันนี้ของสิตา อันนี้ของเพื่อน
ขาดอะไรไป
ขาดอะไรไป so good
อ๋อ อยากกินไข่ดาว
จะกินไข่ดาวเหรอ
ไม่ขี้เกียจทำ
กินแล้วหัวเหม็นน่ะ
แกรู้แกเป็นหัวเหม็นจริงเหรอฉันไม่เคยกินแล้วหัวเหม็นเลย
จริงเหรอ
เออ
ฉัน sensitive เรื่องกลิ่นมากเลยอะเออว่ากลิ่น sensitive ใช่ไหมแล้วแบบเวลาฉันทำไข่ดาว
อยากกินช็อกโกแลต
กลิ่นมันก็จะติดหรือแต่ก็ทำทำเถอะ
อ่า
จริงๆเขาบอกว่าน่ากิน
หมดแล้วมั้ง หมดยังอ๋อ
อะไร
รู้แล้วว่าขาดอะไร
ขาดอะไรขาดอะไร
ฉันจะมาชิมของ จริงแล้วเอามา
ติ้งแล้วติ้งแล้วทุกคนแป๊บนะอุ้ยว้าย แทมแทมแทม หอมมากตอนนี้คือห้องนี้อบอวลไปด้วยกลิ่นอาหาร
มันก็จะรอไม่ได้กันนะคะ
ใช่แล้วเราก็จะ
เย้
เย่ถึงเวลาอุ้ยร้อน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 
กินกันเถอะ
มันร้อนอะ
ก็ใช่นะสีวาง <laughs> ทำไมเรา
ไปกินแล้วนะคะบ๊ายบาย <laughs> จบปิดร้านแบบเกลือมากรวดเร็ว บ๊ายบาย แกบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย